บันไดตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านดีหรือไม่ สำหรับในทางของฮวงจุ้ยแล้วนะบันไดที่ตั้งอยู่ในบริเวณของหน้าบ้านเนี่ย ก็มีโอกาสทั้งดีแล้วก็ไม่ดี อันนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้องศาที่แน่นอนของบ้านเราก่อน เราจึงจะคำนวณได้ว่าตำแหน่งที่ตั้งของบันไดที่อยู่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยเป็นตำแหน่งดีหรือตำแหน่งเสีย แต่นอกจากวิธีการที่เราจะคำนวณหรือว่ารู้ในส่วนของทิศทางของบันไดของเราแบบแน่ชัดได้แล้วเนี่ย อีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายเลยก็คือเรื่องของการที่เราสังเกตว่าถ้าบันไดอยู่บริเวณหน้าบ้าน แล้วประตูประธานของเราตรงกับในส่วนของบันได ตัวนี้เนี่ยเสียแน่นอน เสียในเรื่องของอะไร เสียในเรื่องของโชคลาภเสียในเรื่องของเงินทองที่เข้ามาในบ้าน เข้ามาก็ไหลออกไปหมด อันนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปในการปรับแก้ในส่วนของบันไดที่มีลักษณะตรงกับประตูประธานไปแล้ว โดยหลักการในการแก้ก็ง่ายนิดเดียว คือเราหาในส่วนของ partition หรือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยทำการบังในส่วนของบันไดขั้นสุดท้ายให้มองไม่เห็น ไม่ให้ตรงกับในส่วนของประตูหน้า แบบนี้ก็สามารถแก้ไขได้แล้ว สิ่งสำคัญนอกจากบันไดที่จะวางในตำแหน่งหน้าบ้าน ที่จะเสียหายหรือไม่เสียหายแล้วเนี่ยอีกตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือตำแหน่งประธานบ้าน ในกรณีที่เรามีบันไดอยู่ในตำแหน่งประธานบ้าน คือตำแหน่งหลังสุดของบ้านที่อยู่ตรงกับประตูประธานของเราหรือประตูหลักเนี่ยมองออกไปโอ้โหบันไดอยู่ข้างหลังสุดเลย แบบนี้ก็เรียกว่าเสียเช่นเดียวกัน การที่บันไดอยู่บริเวณประธานของบ้านเนี่ย ประธานของบ้านหรือว่าด้านหลังเนี่ยมันหมายถึงบทบาทหน้าที่ของคนที่เป็นเจ้าบ้าน จุดนั้นจะต้องเป็นจุดที่สงบนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหว แต่การที่เราไปวางบันไดไว้บริเวณนั้นเนี่ยบันไดมีการใช้งานมีการขึ้นลงมีการหมุนเวียนตลอดเวลา มันจึงหมายถึงมีการเคลื่อนไหว มันจึงส่งผลเสียเกิดความวุ่นวายกับตัวเจ้าบ้านทำให้ตัวเจ้าบ้านอยู่บ้านไม่ติดไม่เคยอยู่บ้าน ซึ่งอันนี้เป็นผลเสียมากๆเลย เพราะฉะนั้น ใครที่จะปลูกบ้านใหม่ หรือว่าจะสร้างบ้านใหม่เนี่ยก็จะต้องพิจารณาในส่วนของตำแหน่งของบันได แล้วก็ตำแหน่งของการใช้งานเนี่ยให้ถูกต้องเหมาะสม และถ้ามีโอกาสที่จะคำนวณในส่วนขององศาทิศทางที่แน่นอนของบ้าน เราก็จะยิ่งซ้อนเข้าไปอีกว่าตำแหน่งไหนที่วางแล้วรุ่งเรืองขึ้นตำแหน่งไหนวางแล้วไม่ดีเราก็ทำการปรับแก้ให้ถูกต้อง เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการวางตำแหน่งบันไดที่ถูกต้องและเหมาะสม ใช้งานได้ดีแล้วก็สร้างความรุ่งเรืองให้กับบ้านของเรา สำหรับโครงการบ้านทั่วๆไปที่เราไปเลือกซื้อเนี่ย เราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะไปวางตำแหน่งในส่วนของบันไดได้เอง แต่โดยปกติแล้วเนี่ยโครงการต่างๆเขาก็จะมีการปรับในส่วนของ การออกแบบเพิ่มเติมให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันอยู่แล้ว โดยเขาจะมีการหลบเลี่ยงในส่วนของบันไดที่อยู่ด้านหลัง ส่วนบันไดที่เราเห็นส่วนใหญ่ที่ตรงกับประตูด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการปรับรูปแบบ จากที่บันไดพุ่งตรงออกมาชนกับในส่วนของประตูหลักหรือประตูประธาน เขาอาจจะมีการหักมุม 90 องศาเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางของบันได ซึ่งเป็นการปรับแก้ฮวงจุ้ยไปในตัวอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราไปเลือกแบบบ้าน การที่เราไปดูโครงการบ้านจัดสรร เพราะว่าเราเองไม่ได้ปลูกสร้างบ้านด้วยตัวเองเนี่ย เราก็ใช้หลักการนี้แหละ ในการที่จะไปดูในเบื้องต้น ว่ามีความเสียหายในส่วนของตำแหน่งของบันไดหรือไม่ หรือว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่ดี เราก็เลือกแบบบ้านหรือว่าเลือกไทบ้านไทนั้น แล้วยิ่งถ้าเรารู้องศาเราก็ซ้อน ให้มันเป็นดีซ้อนดีไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละคือหลักการในการเลือกที่อยู่อาศัยหรือเลือกฮวงจุ้ยที่อยู่แล้วเนี่ยจะมีความสุขแล้วก็ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง